ประเทศไทยในหนึ่ง
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สี่ ของรายการคนหลังข่าวยังคงนั่งอยู่กับท่านอาจารย์ธนวรรธน์ พลวิชัยนะคะ ทิ้งค้างกันไว้สำหรับมาตรการที่ สองในการพิมพ์แบบคละเลขแล้วก็ยังมีการเรียงเล่มใหม่ใช่ไหมอาจารย์สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับใช่ อ่า
ไม่ได้ใบเลขนะ
ไม่ได้ใบเลขไม่ได้ใบเลขเริ่มต้นก่อนนะครับคือระบบของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยบางทีเนี่ยคนจะวิจารณ์เราต่างๆนานา ตอนผมเป็นนักวิชาการที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในกรรมการผมไม่ค่อยรู้จักสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่พอเข้ามาในระบบเนี่ยขณะที่เรามีมุมทางวิชาการเรารู้ว่ามันแก้ได้
ค่ะ
แต่กระบวนการแก้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายปีห้าเจ็ดเข้ามาเนี่ย สลากมีจำนวนสามสิบเจ็ดล้านใบ
ค่ะ
โดยการจำหน่ายให้กับสมาชิกที่เป็นตัวแทนขององค์กรต่างๆทั้งนิติบุคคลทั้งองค์กร การกุศลทั้งแสวงหากำไรไม่แสวงหากำไรตอนนั้นคนซื้อสลากเยอะมาก ทางบอร์ดในยุคนั้นก็จึงพิมพ์สลากเพิ่มเพราะเชื่อว่าหลักการที่ราคาแพงเป็นเรื่องของธรรมชาติคือของมีน้อย เราจึงเปิดเพิ่มสลากจนท้ายสุดถึงหนึ่งร้อยล้านใบแล้วเราตึงไว้อยู่กับที่ ระบบเป็นสองระบบคือสามสิบสามล้านใบเป็นระบบโควต้า
ค่ะ
และระบบของซื้อจองธนาคารมีหกสิบเจ็ดล้านใบโอเคนะครับระบบซื้อจองธนาคารคือคือได้สลากชุดเนี่ย
หกสิบเจ็ดอ่า
สองร้อยใบและสลากใบเดียวหนึ่งใบและตอนนั้นเนี่ยเราใช้ระบบคือการคละเลข
ค่ะ
คือสลากเนี่ยมันมีระบบของเดิมที่เป็นโควต้าเนี่ยจะได้ระบบที่หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งคือได้ห้าเล่มนะครับซึ่งเป็นเลขที่เรียงเลข
ค่ะ
เรียงเลขหมายว่าผมเปิดแผ่นที่หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์คือเลขศูนย์ หกตัวแผ่นที่สองเปิดมามันจะเป็นศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ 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 หนึ่งแผ่นที่สามเปิดมาคือศูนย์ ศูนย์ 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 สอง
ค่ะ
แผ่นสุดท้ายใบร้อยคือศูนย์ ศูนย์ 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 เก้า เก้าเพราะฉะนั้นเนี่ย สลากที่เป็นโควต้าเนี่ยมันจึงเอาไปรวมชุดได้ง่ายเพราะผมโทรกริ้งเดียวมีเลขอะไร มีเลขนี้เอาไปทั้งเล่มจัดชุด มันจึงทำให้สลากชุดเนี่ยเกิดจากระบบของการเรียงเลข
ห้ามจัดชุดได้ไหม
กฎหมายไม่ได้ห้ามจัดชุดคำว่ากฎหมายคืออะไรสลากกินแบ่งรัฐบาลจะร่างกฎหมายอะไรไปต้องปรึกษากระทรวงการคลังปรึกษากฤษฎีกาแล้วก็เข้าไปในชั้นกรรมาธิการของสภาและสภาอนุมัติ
ค่ะ
มันเป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นเราอยากจัดชุดก็เขาไม่ยอมให้เรา เขียนนี่เราเราไม่อยากให้จัดชุดเราจะห้ามจัดชุดเขาบอกว่าควบคุมได้ไหม มันตกในขั้นตอนของการร่างกฎหมาย
อืม
กฎหมายไม่ให้กฎหมายไม่ได้กล่าวถึงความผิดจัดชุดกฎหมายไม่ไม่ได้มีข้อจำกัดใดๆเลยของการขายส่งไม่มีแต่มีข้อจำกัดเดียวคืออย่าขายเกินราคาแปดสิบบาทตามที่รัฐบาลกำหนดและมีโทษเพียงทางแพ่งไม่ใช่อาญา
ค่ะ
เดิมสมัยปีห้าเจ็ดเคยใช้อาญาขายเกินราคาจำคุกหนึ่งเดือน นะครับเขาบอกมโนสาเล่ไม่ใช่ฆ่าคนต่างเวลาเวลาแปลแปลแปลกฎหมายนะครับแปลยติ
อ่า ค่ะ
เพราะนั้นก็ไม่มีโทษทางอาญาห้ามขายเกินราคากะโทษอีกอันหนึ่งคืออย่าขายเด็กเกินอายุยี่สิบอีกอันหนึ่งคืออย่าขายใกล้สถานศึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความมอมเมานะครับเพราะระบบของการเรียงเรียงเลขจึงทำให้เกิดการลงชุดง่ายเราจึงเป็นระบบของการคละเลข ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยล้านใบนะมันจะมีคละเลขและระบบที่จ่ายให้เหมือนกันทุกคนร้อยล้านเล่มเนี่ยนะครับร้อยล้านใบเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งล้านเล่มคือ สอง หนึ่ง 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 คือรวมชุดสองใบ
ค่ะ
นะครับหนึ่งชุด นะครับก็คือร้อยชุดและอีกเลขใบที่คละเลขอีกสามเล่มคือสามร้อยใบดังนั้นเนี่ยสารตั้งต้นเนี่ยมันคละเลขมา
อ่ะ
เวลาคนหยิบเล่มแรกมาใบที่หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เปิดใบที่สองอ้าวกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเปิดใบที่สาม เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สองเฮ้ยไม่รู้เลขอะไร
อ่ะคละ
แล้วไปรวมเล่มกับเล่มไหนคือต้นทุนในการรวมมันจะแพงดังนั้นเนี่ยการรวมชุดที่จะมากกว่า สองใบยากมากรวมชุดห้าใบอีกหน่อยต้องบอกว่าคือใครซื้องวดสุดท้ายเนี่ยหนึ่งธันวาเนี่ยเก็บไว้เลยเพราะรวมชุดอีกหน่อยยากมาก
ค่ะ
ยากมากแต่จะเห็นไหมเห็นแต่จะน้อยมากและจะชุดจะแพงไหมแพงแน่เพราะมันรวมยาก
ค่ะ อ่า
แต่ที่จะซื้อนะครับร้อยบาทเนี่ยต่อใบตอนนี้หรือร้อยยี่สิบอาจจะเป็น สองสามร้อย
ขึ้นไปอีกค่ะ
เพราะมันแพงมากแล้วถามว่ารวมชุดสองใบเนี่ยจะแพงไหมแพง
ค่ะ
เพราะคนขายก็จะบอกว่าอ๋อพี่ตอนนี้มันยังรับมาแพงพี่เลขนี้คนนิยมมันจะใช้แบบนี้มันจะแพงเพราะคนเนี่ยตราบใดมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องบางคนที่เขาไม่ซื่อสัตย์เขาจะตั้งราคาแพงเพราะชุดมันหายาก
ค่ะ
คนอยากเป็นเศรษฐีเนี่ยผมอยากถูกสามสิบล้านในเมื่อสามสิบล้านไม่มีผมก็เป็นสิบสองล้านก็แล้วกันดีกว่าหกล้านดังนั้นสลากชุดจะแพง
ค่ะ
สลากใบเนี่ยอาจจะมีราคาถูกหรือแพงแล้วแต่เลขดังเลขดังแพงแต่ถ้าเลขไม่ดังก็ไม่มีเหตุเพราะว่าคนอาจจะนิยมซื้อสลากน้อยลง
อืม
เพราะคนซื้อสลากน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่มีชุดให้เล่น
ค่ะ
ความนิยมผมอาจจะไม่ไม่ไม่นิยมเราไม่รู้ว่าความนิยมจะตกไปไหมแต่การรวมชุดจะยากขึ้นเราหวังว่าเมื่อชุดรวมยากไม่มีเหตุในการไปส่งต่อ
อืม
ในการไปขายช่วง
ค่ะ
จึงทำให้คนเนี่ยที่เป็นคนขายจริงเนี่ยจะขายจริงๆแต่คนขายช่วงบอกไม่มีเหตุผมทิ้งสลาก เราจึงมีการลงทะเบียนใหม่ในงวดวันที่สิบหกธันวา
ค่ะ
ดังนั้นจะมีคนทิ้งสลากให้เราเห็นหรือไม่เราจะเห็นแต่อาจจะเป็นว่าเขาจะเซ็นสัญญาหกเดือนแต่เขาไม่รู้จะขายใคร อาจจะมีการขายแต่ราคาจะตก
ค่ะ
ราคาจะไม่แพงเหมือนเดิมเช่นตอนนี้ราคาขายส่งเนี่ยอาจจะส่งที่เก้าสิบสอง แต่ตอนนี้ราคาขายส่งอาจจะเหลือแปดสิบห้า
อืม
การเกินราคามันจะเกินน้อยลง
ค่ะ
แต่มันยังไม่จบมันต้องมีออนไลน์
ค่ะอาจารย์แต่นิดนึงนะเอ่อแล้วจากหกสิบเจ็ดล้านฉบับเนี่ยอันนี้จะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยล้านฉบับด้วยใช่หรือเปล่า
ไม่ครับตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านฉบับอยู่แล้วเราไม่ได้เพิ่มเราเพิ่มไปแล้วเพิ่มไปนานแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าจะลงทะเบียนที่ติดกับช่วงแรกเนี่ยลงทะเบียนอีกแสนคนเนี่ย
อืม
เราจะมอบให้เท่าไหร่เนี่ยต้องมานั่งดูเพราะว่าถ้าเราพิมพ์เกินร้อยล้านฉบับเนี่ยจะมีคนหลายคนห่วงใยว่าเฮ้ยมอมเมาสังคม
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ลงทะเบียนเป็นแสนเนี่ยอาจจะได้บางส่วนครับต้องมีระบบการคัดกรองอีกที
ค่ะ ค่ะคือที่นัทถามแบบนี้เป็นเพราะว่าบางทีอ่ะการลงข่าวข้อมูลอ่ะมันสับสน มันบอกว่าหนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ยมันเป็น พิมพ์เพิ่มจากไอโควต้าตรงนี้หกสิบเจ็ดล้านฉบับไม่ได้นับรวมสามสิบสามล้านฉบับ
ไม่ครับไม่
ไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มี
ยังยังยังไม่ได้มีมติแบบนั้นอาจจะมากลั่นกรองทีหลังว่าไอ้หกสิบเจ็ดที่เป็นระบบซื้อจองธนาคารเนี่ย
อ่า
อาจจะมีการเพิ่มได้แต่ขอกรองอีกทีครับ
ค่ะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้ใช่ครับ
ยังไม่ใช่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแน่นอน
ใช่ ใช่ครับยังครับยังครับยังครับ
และที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยแก้ไขปัญหาได้เมื่อไหร่หรอ
เอางี้
มันจะเห็นทันทีไหมงวดสิบหกธันวาคม
ครับ ไม่มีทางฮะไม่มีทางตอนนี้ผมเข้าสู่ในโหมดของการยอมรับชัดเจนอยู่แล้วผมยอมรับมานานแล้วว่ามันแก้ไม่ได้ต้องแก้โดยวิธีออนไลน์ถามว่าทำไมถึงแก้โดยวิธีออนไลน์ข้อแรกออนไลน์มันจะเป็นทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าผมบอกออนไลน์ผมเอาสลากใบเนี่ยหกเลขหกหลักเข้าไปในระบบนะ
ค่ะ
ผมถามว่าถ้านัดอยากจะซื้อเลขศูนย์ ศูนย์ หกตัวเนี่ย นัดจะซื้อกี่เลขอะ ซื้อร้อยเลขมันก็ขายแปดสิบบาท จะซื้อไหม แต่รางวัลมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตามรางวัลสมมุติว่าเลขท้ายสองตัวเนี่ยถูก สองพัน ตอนนี้เป็นใบแต่ต่อไปถ้าเป็นระบบแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกถ้าคนซื้อเยอะอาจจะเลขท้ายสองตัวเนี่ยอาจจะจ่ายเป็นแค่ห้าร้อยบาท
น้อยลง
อ่าหรือถ้าคนซื้อน้อยอาจจะจ่าย สามพัน ก็ได้มันเป็นระบบของการผันแปรซึ่งเราจะบอกข้อมูลให้กับประชาชนตอนซื้อณขณะนั้นนะครับ
ค่ะ อ่า
ขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็เชื่อว่าถ้าคนจะซื้อเลขเด็ดเลขดังมันขายแบบไม่อั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะหนึ่งร้อยล้านใบเนี่ยเลขดังมันอั้นเพราะว่ามันต้องพิมพ์ครบทุกหนึ่งล้านแล้วมันอั้นตอนนี้มันจะไม่อั้นนั่นหมายถึงว่าถ้าสมมติเลขศูนย์ศูนย์เป็นเลขดังก็คนจะซื้อประมาณพันล้านเลขก็ไม่เครียด
ค่ะ ค่ะ
แต่เงินเปอร์เซ็นต์แบ่งน้อยลงเพราะนั้นสลาก ออนไลน์จะเป็นทางเลือกให้ประชาชนซื้อในราคาแปดสิบบาท
ค่ะ
ผมถามว่าถ้าผมซื้อสลากออนไลน์ได้แปดสิบบาทผมจะไปซื้อสลากใบไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ
ไม่เอาก็เห็นพูดมาตั้งแต่ตอนต้นรายการละออนไลน์ช่วยตอบโจทย์แก้ไขปัญหาแล้วทำไมอาจารย์ไม่ทำสักทีล่ะ
อ่ะ อ่ะ ครับ ตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่าสลากเป็นสินค้าการเมืองไหม ถามว่าตอนนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์สร้างไหม ทำไมอ่ะก็มันไม่มันเป็นประโยชน์นะมันไม่ได้เป็นพิษภัย เวียดนามยังสร้างเลย
อันตรายเขายังประชาชนก็ยังไม่เชื่อ
เอาเขาสร้างความมั่นคงปลอดภัยประชาพิจารณ์ยังไงก็ปลอดภัยจะเชื่อไหม
ประชาชนก็ยังไม่เชื่อ
อ่ะเห็นไหมแล้วถามว่าสร้างได้ไหม
ก็ยังไม่ได้
เอาแล้วออนไลน์เราออกมาประชาชนเชื่อหรือเปล่าว่าออนไลน์แล้วดี มันขึ้นอยู่กับประชาพิจารณ์รับฟังความเห็นถูกไหมครับใช่
ก็มีคนเชื่อ อืม
ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยเราจะเริ่มรับฟังความคิดเห็น ถ้ารับฟังความเห็นแล้วประชาชนไม่มีข้อขัดข้องมากเราจะเสนอกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ถ้ากระทรวงการคลังเห็นดีไม่แก้ไขก็จะเสนอครม.ครม.ว่าใช่ทำเลยพร้อม
แต่เรานำเสนอ
กฎหมายกำหนดว่าครม.เป็นผู้ตัดสินคนสุดท้าย
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะจริงๆอยากคุยกับอาจารย์ต่อนะแต่เวลาของรายการหมดอีกแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกันสุดท้ายแล้วสองมาตรการหลักๆที่พูดถึงในเวลานี้จะช่วยแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งราคาแพงได้หรือไม่แล้วในขณะเดียวกันการจำหน่ายสลากอ่อนอ่าการจำหน่ายสลากแบบออนไลน์จะเริ่มต้นได้จริงๆเมื่อไหร่วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วท่านอาจารย์ธนวรรธน์ดิฉันณัฐชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ ครับ จ้ะไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ